สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับบรรยากาศของการทอดกฐินนะคะ วัดศรีราชาหรือว่าวัดควนม้าดีนะคะ เป็นวัดที่อยู่ในตำบลควนเกยอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี่ท่านเจ้าวาดนะคะ ท่านพระสำราญธรรมวโรนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลควนชุมอยู่นะคะขณะนี้นะคะ บรรยากาศนะคะก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ มี พี่ป้าน้าอานะคะ สายบุญสายศรัทธาสาธุชนนะคะ ก็มาพร้อมใจกันทอดกฐินนะคะ วัดควนมาดีนะคะ อยู่ในบนที่สูงนะคะ เรียกว่าบนควนนะคะ แล้วก็สำหรับปีนี้นะคะ มีการทอดกฐินนะคะ จากคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 81 ปี หลวงพ่อธรรมชโยนะคะ ซึ่งก็มาร่วมบุญนะคะนำปัจจัยนะคะกฐินบริวารมา 100,000 บาทนะคะ แล้วก็ยอดกฐินของปีนี้นะคะ ก็ได้ไป เป็นเงินสดนะคะ 271,829 บาทนะคะ มาดู บรรยากาศนะคะ นี่เป็นการแห่นะคะ แห่กฐินแล้วก็แห่กฐินบริวารนะคะ รอบโบสถ์นะคะ โบสถ์ก็จะสวยงามมากนะคะ เป็นวัดหนึ่งที่มีความสวยงาม เนื่องจากว่าอยู่ บนที่สูงนะคะ บรรยากาศของการแห่กฐินนะคะ แห่ผ้ากฐินแล้วก็บริวารนะคะ ก็จะมีความสนุกสนานนะคะ พี่ป้าน้าอานะคะ รำวงนะคะ หน้ากลองยาวนะคะ สำหรับกลองยาวของการทอดกฐินที่ วัดศรีราชานะคะ ก็จะเป็นกลองยาวที่มีการร้องด้วยนะคะ มีการร้องเพลงนะคะ มีบทเพลงนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นบรรยากาศนะคะ มีความเรียบร้อยสวยงามนะคะ ทอดกฐิน 30,000 วัดนะคะ ปีนี้โอกาสดีมากเลยนะคะสำหรับวัดศรีราชานะคะ ก็ได้รับการคัดเลือกนี่ตอนนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ ออกมาจาก รอบโบสถ์นะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะในโรงธรรมนะคะ ก็ได้ร่วมบุญใหญ่กันนะคะ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะคะ จุดเทียนส่องธรรมนะคะ แล้วก็แสดงธรรมเทศนาโดย
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย
ท่านเจ้าวาดนะคะ พระสำราญนะคะ
ทาง
ค่ะ ต่อไปก็ขอเชิญรับฟังนะคะ
ชมรม
เสียงสดนะคะ จากพิธีการในโรงธรรมนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อนุรักษ์วัฒนธรรม ของตำบล ควนเกยได้มาปรึกษาว่า ท่านอาจารย์ อย่างเราว่าปีหน้าจ่ายตรงนั้นเหล่า เพราะทางมโนราครูบอกว่าเขาจะจัดทุกปี และทางวัดก็ว่าในเมื่อจัดมโนราบงครูแล้วก็จะ ตบท้ายด้วยทอดกฐิน เพราะนั้นในปีหน้าอาจจะใช้ตรงนั้นอีก แต่เราเห็นได้อย่างไร ก็จะได้มีการพัฒนาการต่อไปนั่นคือเป็นเหตุที่มาว่าทำไมต้อง เป็นอย่างนั้น
นี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วตกลงในท่ามกลางประชุมสงฆ์ จะจำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หามิได้
เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา